ช่วงที่สองของรายการ itcoolgang News CyberWorld สนับสนุนโดย สามหกห้า Communication Mobile Virtual Network Operator บนเครือข่าย ที โอ ที สาม จี ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ itcoolgang News CyberWorld ครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านครับไปชมบรรยากาศเกี่ยวกับงาน Joomla Day Bangkok ครั้งที่สี่นะครับ ซึ่งจัดขึ้นณโรงภาพยนตร์สยามภาลัยครับ ชั้น ห้า ศูนย์การค้าสยามพารากอนครับ ซึ่งก็มีไฮไลท์ที่น่าสนใจอีกมากมายนะครับ ซึ่งก็งานนี้ก็เป็นการเปิดตัวของเทคโนโลยีของ Joomla โดยจัดโดยสมาคมศึกษาและพัฒนา Open Source นะครับ ร่วมกับทาง Maverick Engine ครับ แล้วก็ เอช ที ซี และ Microsoft ครับ ที่จัด ร่วมมือกันครับในการทำนะครับ จัดงาน Joomla Day Bangkok ในครั้งนี้ครับ สำหรับวิทยากรครับที่มาพูดครับก็มีจากทั่วโลกเลยทีเดียวฮะ ไม่ว่าจะเป็นคุณแซมนะฮะที่บินมาจากออสเตรเลียครับ ก็มาถึงประเทศไทยด้วยครับ เพื่อที่จะมาให้ความรู้กันนะครับ ก็มีบริษัทอีกหลายบริษัทครับ โซลูชันจากประเทศอินเดียก็มาเล่าแบ่งปันประสบการณ์กับการใช้ Joomla ครับในประเทศอินเดีย รวมถึงการพัฒนา ครับ framework ต่างๆ โดยเฉพาะนกกูครับที่ตอนนี้กำลังเป็นเรื่องฮิตมากใน Joomla ในขณะนี้ครับ แล้วก็มีรีวิวเวอร์ชันใหม่ของ Joomla ล่าสุดนะ ซึ่งยังไม่ออกนะครับ ยังเป็นเวอร์ชัน beta อยู่นะครับ จะได้เห็นนะครับว่ามีคุณสมบัติอย่างไรกันบ้างครับ โดยวิทยากรที่จะให้ความรู้โดยตรงกับเรื่องนี้ที่ดีที่สุดก็คือ คุณโจฮานเฮนเซนนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาก็เป็นผู้ก่อตั้ง Joomla ในรายแรกๆด้วยนะครับ ก็มาเล่าครับเกี่ยวกับ framework ในแต่ละเวอร์ชันต่างๆครับว่ามีที่มาอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของ
ตำรวจ ตำรวจเยี่ยม
Joomla ในแต่ละยุคแต่ละสมัยกัน ด้วยนะครับ
Do I do I have to translate it? Or are you? Wow.
และ การเล่าประสบการณ์ของคุณโจฮันเซนนะครับ
Are you the
ก็คือการสร้าง Joomla ครับให้กับสถานีตำรวจนะ ฮะ
Mister I get Mister Joomla Thailand itself.
ซึ่งก็มีหลายสถานีอย่างมากเลยทีเดียวครับ แต่ว่าเขาใช้เวลาอันสั้นใน การพัฒนานี้ได้อย่างไรครับ
It's not so technical. I just
ก็ต้องติดตามกันนะครับ
that one.
กันได้เฉพาะงาน
The first
Joomla Day เท่านั้นครับ
Power Book. Wow.
Wow.
You, you actually,
นอกเหนือที่จะพูดเรื่องราวเกี่ยวกับของ
that thing was so big that you needed to have a whole
Joomla แล้วครับก็ยังมี พูดถึง Mobile Blog ด้วยนะครับ ซึ่งนะครับคุณณัฐวัฒน์นะครับ
bag.
หรือพี่ณัฐนะครับจาก เอช ที ซี ครับ กรรมการผู้จัดการใหญ่จาก เอช ที ซี ประเทศไทย ก็ได้มาเล่าครับเกี่ยวกับเรื่องราวอนาคตนะฮะดีกับเว็บไซต์นะครับ ที่ตอนนี้ครับเทรนด์เรื่องเกี่ยวกับมือถือฮะจะเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะคนส่วนใหญ่ครับจะมีมือถือกันหมดนะครับ เพราะฉะนั้นการเข้าถึงเว็บไซต์ก็จะง่ายขึ้นด้วย ถ้าคุณทำเว็บไซต์อย่างง่ายๆ บนออกแบบบน mobile โทรศัพท์มือถือนะครับ ดังนั้นนะครับ สิ่งที่จะจำเป็นถัดมานั่นก็คือ การเปิดตัวบล็อกบนมือถือให้ได้ครับ ซึ่งการนำข้อมูลนะครับจากคอนเทนต์ในบล็อกนี้มาลงมือถือนี่ครับ ก็จะทำเป็นแอปบน Android ได้แล้วครับ ซึ่งทาง เอช ที ซี ก็ได้เปิดตัวนะครับ บริการใหม่ที่ชื่อว่า เอช ที ซี Blog นะครับ ซึ่งเป็นบริการครับที่ทำให้ท่านสามารถทำจากบล็อกเป็นแอปพลิเคชันบนมือถือ Android ได้ทันทีนะครับ ซึ่งรายละเอียดนั้นก็ติดตามได้ในโครงการของ MyHTC ได้นะครับ
เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่เชียงใหม่ครับผม เอ่อเขียนน้องคนนี้คือคนที่เขียน My เอช ที ซี ให้กับแพลตฟอร์ม เอช ที ซี ทั้งหมดเลยครับ เป็น developer รุ่นใหม่ของเรานะครับ
นะก่อนอื่นขอแนะนำตัวนะครับ ผมชื่อ ปิยะแสงคตินะครับ อย่างที่นะฮะอย่างที่ พี่ปินะฮะเมื่อสักครู่ได้ขึ้นมาแล้วนะฮะบอกว่า ผมผมเริ่มงี้ดีกว่านะฮะผมคิดว่านะครับในนี้เนี่ยนะครับคงมีนะครับคิดว่ามีหลาย ๆ ท่านนะครับ คงมีบล็อกนะครับไม่ว่าจะทำมาจาก cms ตัวไหน นะฮะคงมีบล็อกกันอยู่จำนวนหนึ่งละนะครับบางคนอาจจะมีหลายบล็อกนะฮะ หรือว่ายังไงก็ตาม มันนะครับมันมีความยากอย่างหนึ่ง สำหรับ คนที่ใช้โทรศัพท์นะครับที่จะ browse เข้าไปบนบล็อกนะครับที่ไม่ได้ modify นะครับหรือว่าไม่ได้ลง extension เพิ่มเติมสำหรับที่จะ view นะครับ view ในมุมมองของตัว mobile นะครับมันเป็นความ ยุ่งยากนิดหนึ่งนะครับ โปรเจกต์นะครับโปรเจกต์ตัวนี้นะครับได้เล็งเห็นนะครับข้อจำกัดตรงนี้นะครับ ก็เลยนะครับเป็นที่มาของโปรเจกต์ที่ชื่อว่า MyHTC MyHTC Blog ตัวโปรเจกต์ตัวนี้นะฮะจะ พูดง่ายๆก็คือจะนำนะครับจะนำบทความนะครับที่อยู่บนบล็อกของท่านนะครับ create ให้ออกมาเป็นแอปพลิเคชันสำหรับท่านเอง นะครับหนึ่งบล็อกนะครับสามารถที่จะนะครับมีหนึ่งแอปพลิเคชันสำหรับที่จะ view นะครับบนมือถือได้เลย ท่านสามารถที่จะ transfer ตัว ข้อมูลนะครับมายังระบบเรานะครับได้ทางไหนบ้าง นะครับทางแรกก็คือผมเกริ่นไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะมี demo ให้ดูทีหลัง นะครับ อ่าครับ ช่องทางแรกนะครับก็คือแบบโพสต์นะครับก็คือท่านสามารถที่จะมาเขียนบทความใหม่ นะครับหรือว่ามา modify บทความของท่านเนี่ย บนระบบของเราได้ นะครับอันนี้ก็คือมาทำบนระบบของเราเลยนะครับ ส่วนที่สองนะครับก็คือถ้าสมมุติว่ามี cms นะครับ Joomla WordPress อยู่แล้ว นะครับสามารถที่จะดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดตัวปลั๊กอินของเราเนี่ยนะครับเข้าไปปลั๊กกับระบบของท่าน แล้วก็ทีนี้นะครับถ้าสมมุติว่าท่านมีการ create บทความใหม่ขึ้นมานะครับบทความของท่านเนี่ยนะครับก็จะถูก transfer เข้าระบบเราด้วยนะครับแบบที่สามนะครับสมมุติว่าบางเว็บไซต์อาจจะเขียนขึ้นมาเองไม่ได้ใช้ cms นะครับแล้วก็ไม่อยากนะครับที่จะเข้ามาเขียนบทความใหม่บนระบบเรานะครับสามารถที่จะใช้ช่องทางที่สามนะครับก็คือผ่าน เอ พี ไอ นะครับเปิดแอปพลิเคชันเพื่อเพื่อดูนะฮะได้โอเค
Okay, uh, this video is uh, what what the actual Android application will look like. You can see that uh, your post will be displayed like the video show. And uh, using application has some advantage than the mobile web, uh, such as the, you can access to hardware or Android notification system.
งานนี้โอเคนะครับก็คือได้รู้ถึงแบบความอัปเดตของตัว Joomla แล้วก็ที่ที่น่าสนใจคือตัว หนึ่งจุดหก ที่กำลังจะมาอะไรนะครับ ก็คือได้เห็นว่าอนาคต interface หรือว่าแม้แต่ฟังก์ชันของที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะแล้วก็รวมถึงวันนี้พอดี component มาเปิดเผยมามาเผยเยอะเหมือนกัน
สุ สุที หมดไปแล้วเหรอ
สุกี้ไข่อันนี้เป็นผู้ผู้พลาดรางวัลจากการจับฉลากทั้งคู่เลยกัน
เขาจับมาแล้วเหรอสุที สุทีเกียร์สุทีสุทีได้แล้วได้ไหมไม่ได้
เราไม่ได้เราได้พวงกุญแจเป็นของที่ระลึกอย่างเดียว
อ๋อโอเค ปีหน้ามาไหมเอ่ย
ปีหน้ามาครับมาครับ
มาครับโอเค
ได้ได้นี่ฮะได้ได้เป็นถูก
เออ โอ้ยอยากได้จัง โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
คือถ้าด้านของเนื้อหา content เนี่ยถือว่าก็ประสบความสำเร็จมาก เพราะว่าเป็นเรื่องของพัฒนาการไปอีกขั้นหนึ่ง ส่วนใหญ่วิทยากรที่มาวันนี้เนี่ยก็จะเป็น เทคโนโลยีที่จะมาในอีกอนาคต อาจจะอีก สี่ เดือน ตัวนี้ก็จะ release ออก แล้วก็เป็นเหมือนที่นี่เป็นรู้ที่แรกนะครับ แล้วก็ทุกคนก็มาถ่ายทอดหมด แล้วทุกตัวที่ที่คนมาฟังวันนี้โหลดได้ฟรี
โอเคครับ ก็ขอบคุณมากครับ แล้วปีหน้าจะจัดอีกคิดยอดจัด
ปีหน้าคิดว่าคือ
รูปแบบยังไงบ้าง
จาก จากที่คนเราพัฒนาขึ้น คิดว่าน่าจะต้องแบ่งซอยห้องเพื่อให้ลงลึกในแต่ละตัวได้ อย่างเช่น นูกูนูกูก็อาจจะมีเรื่องนูกู Code Jam เรื่อง coding กันเลยเนี่ยฮะก็จะเป็นเวิร์กช็อปแบบประมาณนั้นนะตัวแฟกซี่เองก็อาจจะมีห้องย่อยอะไรเงี้ยจะได้ยาวขึ้นเพราะเนี้ย session มันแค่ สามสิบ นาที มันก็สั้นๆถามก็ไม่ได้เยอะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
และทั้งหมดนี้ครับคือบรรยากาศของงาน Joomla Day Bangkok ครั้งที่ สี่ นะครับนะ siamparagon นะครับ ก็ถ้าใครพลาดครับก็ติดตามรายละเอียดได้ที่ joomla day dot in dot th ครับแล้วเจอกันปีหน้าครับ สำหรับช่วงหน้าครับพบกับบรรยากาศของงานทวิต วี เค เค ครั้งที่สี่ครับ เป็นงานเกี่ยวกับครับสังคมของชาวทวิตเตอร์ ชาวไทยครับที่มารวมกลุ่มกันครับณลานเกิดเอกมัยครับบรรยากาศจะสนุกสนานแค่ไหนและมีกิจกรรมอะไรบ้างครับในวันนั้นฮะก็ติดตามได้ในช่วงหน้าครับ
The way that she does it, I can't get enough. The way that she does it.